เดี๋ยวเนี้ยไม่ค่อยได้เจอหม่าม้าเพราะว่าหม่าม้าไปเลี้ยงหลานไปอยู่บ้านเจ้ใดๆก็คือเก่งขึ้นทุกวันเลย ล่าสุดตั้งกล้องถ่ายเองไปแล้วจ้า นี่เหลือแต่ตัดต่อกับอัดเสียงเองแล้วเนี่ย วันนี้หม่าม้าบอกว่าหม่าม้าจะมาทำโจ๊กสูตรฮ่องกงให้ดูกันนะทุกคน นี่คือขั้นตอนการล้างข้าว ข้าวที่ใส่ก็จะมี 3 อย่าง ข้าวญี่ปุ่น ข้าวหอมมะลิ ปลายข้าวทุกคนนี่เราจะล้างให้แบบสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะ แค่ตัดคลิปขั้นตอนการล้างก็หลายนาทีแล้วนะทุกคน พอเสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำลงไป แล้วก็เติมด้วยน้ำมันมะกอกสัก2ช้อน แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเติมเกลือลงไปนะทุกคนแล้วก็คนอีกรอบหนึ่งให้เข้ากันปิดฝาปุ๊บ แช่ไว้ในตู้เย็น1คืนจ้า ฟังไม่ผิดนะ1คืนในช่องฟิตและนี่คือสภาพในวันถัดมาก็คือซอยผักชีไว้มาม่าบอกว่าเครื่องโรยหน้าต้องครบพริกขิงอะไรก็ซอยไว้ให้เรียบร้อย นี่เราก็จะมาตั้งหม้อต้มน้ำไว้นะทุกคนรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่นี่ทุกคนเคยเห็นไหมหอยนางรมอบแห้งก๋วยกั๊กเหรอเขาเรียกคนจีนเรียกอะไรนะก๋วยกั๊กใช่ไหมแล้วนี่ข้าวที่เราแช่ไว้1คืนแล้วก็มาใส่ในหม้อจ้าคนละหม้อกันนะทุกคน แล้วเราก็เอาหม้อน้ำซุปเมื่อกี้ที่หอยนางรมก็เทลงไปในข้าวเลย ตั้งทิ้งไว้แล้วก็มาปรุงหมูกับเกลือให้เข้ากันคนๆแล้วก็ใส่น้ำมันงาไปนิดนึงเพื่อรสชาติที่ดีเด็ดสุดก็คือใส่หอยเป๋าฮื้อกระป๋องด้วยทุกคนแล้วคือไซส์ใหญ่มากดูน้องดิตัวอวบอ้วนมากแล้วหม่าม้าก็จะมาหั่นซอยนะทุกคนโหใดๆคือน่ากินมากแล้วคนที่ได้กินคือใครรู้ไหมเจ้ไงคือกูไม่อยู่บ้านน่ะกูเลยไม่ได้กินพอข้าวได้ใช่ไหมก็แยกหม้อก็คือข้าวอีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้เนาะอันนี้คือจะทำที่กินเท่านั้นแล้วก็ใส่หมูสับลงไปเมื่อกี้ที่เราคน คนให้หมูมันสุกจ้าแล้วก็ใส่เป๋าฮื้อลงไปหูโคตรน่ากินแล้วก็คนเพิ่มแล้วก็ใส่ไข่ลงไป1ฟองไข่นี้ก็จะคนแบบตะล่อมนะทุกคนไม่ให้ไข่แตกเนาะให้ไข่ขาวสุกอย่างเดียวแล้วก็ตักใส่ถ้วยจ้าถ้วยนี้ก็คือถ้วยมาม่านะใส่เครื่องจุกๆแน่นๆขิงผักชีใส่ลงไปพริกใส่ลงไปเยี่ยวมาก็ใส่ลงไปด้วย น่ากินสุดๆแล้วก็ใส่ถั่วลงไปตามด้วยพริกไทยโอ้โหเป็นอันเสร็จจ้าถ้วยที่ไม่ใส่อะไรก็คือของเจ